เนี่ย โอ้ ลาบอามเป็ดนะครับ โอ้ย ลาบเป็ด เอาไปพุ่น ฮะ
บ่ใส่เลียดบ่
บ่ เอาไปพุ่น โอ้ เอาพา เออ พาใส่เข้าหม้อบ่ วังหนึ่งนี่มาเชฟพาเฮ็ดวังหนึ่งเนี่ย เชฟจากสารคามเฮ็ดวังหนึ่งครับ ต้มเป็ดพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ คือเก่าล่ะ พี่พาพี่ตักใส่ในๆ น่ะ นี่ เออ นั่นละ ถ้วยอันคันละลายอันนั้นซื่อๆ เนี่ยละลายบักขามที่ของ
ผู้ใดบ่มามื้อนี้
มาครับ มา มา
รถไปนี่ ใส่แล้วบ่
บ่ฮู้เด้อ ถามหมู่นะ
เอาได้ที่แรกแล้ว
ข้อยก็ว่าอยู่
เอาหมกหน่อไม้อีหยังนี่ เอามาเปิดมา
เอาตั้งไว้ ตั้งไว้ ที่เดิม
ไว้ตั้มแม่ เออนะ เออ มา มาครับ แบ่งไว้ แบ่งไว้
เจ้าเอิ้นผิด ต้องเอิ้นบักหำใหญ่
มาครับ มา กินข้าวนำกัน
ลูก
ผู้ใดกัน
หำน้อยว่าซั่นนะ ย่างบ่
มาแม่จูน มากินข้าว โอ้ ครัวใหญ่พี่น้อง มา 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 เออ มาเลยครับ มา มา ลาบเป็ดครับ โอ้ย เชฟหนูจากอิหยังก่อ เมืองร้อยเกินบ่
เมืองน้ำซุม โอ้ เอ้ย บ่แม่น เมืองไอ้น้ำซี
เมืองน้ำซี เมืองร้อยเกินครับ ร้อยเกินนะครับ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอามาลงพี่ เออ นั่นแหละ สวยงามพระราม 8 อันนั้นก็ลงนั่นเลยครับ
ทางนั้นบ่มีอีก
เชฟหนูเมืองเซ
เออ มี
เซ่นี่ล่ะ เซ่ของป้านี่ล่ะ เซ่ไปเซ่
อามเป็ดครับ อันนี้ก็ลาบ อันนี้อาม
นี่ล่ะ
อามรสจัดจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าเชฟเพิ่นปรุง
อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้อง นี่ละ อยู่กับบ่าวแพพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง อามเป็ด อามเป็ด
อามเป็ด
เอ้ย พอพี่ก็พี่ก็ก็บุ้งไว้
พริก นี่พริกแม่ พริกแม่ โรย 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 เอาพริก พริก
อามเป็ดครับ อยู่กับบ่าวแพพาแซ่บครับ
อ๋อ
บับ
นุ่มมี่ ทอดมี่
แซ่บความนิ่ม
เนี่ย
ผักทอดก็มี Happy birthday นะ Happy birthday นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
Happy Happy birthday
บ้าไปลอง
เดี๋ยว Happy birthday ครับ
ครับพี่น้อง ครับ
อวยพรให้ลูกพี่นะ
ว่างอาจสิใหญ่แหน่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอาครับ ไหน ลิ้น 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 ลิ้นมา อันนี้
บ่ บ่ เอายา ยา
น้ำพริกก็ได้
เจ้าหัวหน้าแม่
ครับ บ่เดี๋ยว บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ไป
เอามา เบิร์ดเดย์ ชื่อเบิร์ดเดย์ อ้าว เบิร์ดเดย์ เอ้ย ขอให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญได้เด้อ เงินทองไหลมาเทมา สาธุ เอา รวย รวย รวย